เจ้ากวาง ก็อาสาเลย ไปทำมงกุฎนะแล้วก็ไปแจ้งข่าวเจ้าลิงว่าจะแต่งตั้งลิงเนี่ยให้เป็นราชาประจำป่าเลย ทำมงกุฎให้ก็มีพิธีแต่งตั้งเนาะลิงก็ดีใจสิที่สัตว์ทุกตัวเนี่ยยอมรับมันเนาะ สวมมงกุฎให้ปุ๊บดีใจมากเลยโอ้โหร้องรำทำเพลงเต้นระบำเนาะ รวมถึงสัตว์ในป่าก็นำอาหารนะนำผลไม้ต่างๆเนี่ย มาให้ลิงกิน แต่ทว่ามีผลไม้ประเภทหนึ่งเนาะ ที่เจ้าลิงนี้กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันเมา กิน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 เมาแล้วก็หลับไปโอ้โหเรียบร้อยหลับไปไม่มีสติเลย ตื่นมาอีกทีนึงมือขาโดนเถาวัลย์มัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนมัดเนาะแต่ละตัวไม่มีมือเลยนะ ลิงมีมือแค่ตัวเดียว สมมติว่าโดนมัดเรียบร้อยลิงตื่นมาก็ตกใจเฮ้ย มามัดเราได้ไงเนี่ยมองซ้ายมองขวาเอ้าพวกนี้มาล้อมเราไว้หมดแล้ว แขนถูกมัดขาถูกมัดยังมีอะไรเลยปาก <laughs> ยังมีปากก็ด่าสัตว์ในป่าทุกตัวเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราออกไปได้พระเจ้าโดนเราจัดการแน่ พวกสัตว์ที่ยืนล้อมอยู่ก็ไม่กลัวนะ เริ่มสั่งสอนเลยเจ้าช้าง ไปเอามดแดง <laughs> เอามดแดงมาใส่ลิงนะโอ้โหลิง ไม่มีมือปัดมดนะมดก็กัดเต็มตัวเลยนะแดงทรมานมาก เจ้ากระรอกนะกระรอกก็มาถอนขนลิงนะ <laughs> ถอนขนบนหัวนั่นแหละโอ้ลิงก็เจ็บมากเลย แม่นก โยนไข่เราทิ้งเหรอ บินเข้ามาจิกลิงด้วยความโกรธแค้นเนาะ ฝ่ายเจ้าม้าโดนลิง เอาดินปาตา ฝ่ายเจ้าม้าก็ดีดดินใส่ลิงเนาะ <laughs> ลุมทุกทิศทุกทางลิงทรมานมากจนกระทั่งไม่ไหวแล้วยอมแล้วยอมแพ้แล้วสำนึกแล้ว เจ้าช้างก็สั่งสอนดุลั่นป่าเลยนะ เจ้านี่ทำตัวอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยเนี่ยมันรังแกคนอื่นสร้างความเดือดร้อนเนี่ย สั่งสอนไปชุดใหญ่เลย ลิงสำนึกนะแต่ทว่าสัตว์ในป่าเนี่ยไม่ต้องการลิงอีกต่อไปแล้ว จึงขับไล่ลิงออกจากป่า ลิงก็ออกจากป่าด้วยความเสียใจเนาะ แม้ตอนนี้เนี่ยลิงจะสำนึกแล้วแต่ทว่าก็ สายไปแล้ว นะสายไปแล้วเพราะว่าโดนขับออกจากป่าแล้ว นิทานเรื่องนี้จบแล้ว เด็กๆได้ข้อคิดอะไรกันบ้าง <laughs> ถามเด็กที่บ้านเนาะเด็กหน้าจออาจจะตอบก็ได้เนาะ นะในเรื่องนี้ก็อาจจะมองในเรื่องของการกระทำเนาะการกระทำที่ไม่ดีเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องส่งผลกลับมา ส่งผลกลับมาเนาะหรือมองอีกอย่างหนึ่งคือว่า บางคนมีความพิเศษมีความสามารถ มีอำนาจที่มากกว่าผู้อื่นเนาะ ถ้าเอาสิ่งที่ตัวเองมีมากกว่าผู้อื่นเนี่ยมาใช้รังแกผู้อื่น มันก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น แล้วผลสุดท้ายเนี่ย ไอ้ความเดือดร้อนเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเรา เนี่ยก็สามารถเอาไปสอนเด็กๆได้เนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย ในช่วงต้นในช่วงที่นะหลวงพี่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของน้องๆเด็กดีพีสตาร์ที่มีการจัดการรวมพลังตามที่ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า นำแต่ละคนเนี่ย ที่เป็นบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยมารวมกัน พอมารวมกันก็จะเกิดพลังในการทำความดีคือเขาก็จะมองเพื่อนต่างโรงเรียนที่ได้มาฝึกฝนตนเองก็จะมอง โรงเรียนนั้นเขาก็เป็นวีสตาร์นะ โรงเรียนนี้เขาก็เป็นวีสตาร์นะหลายโรงเรียนเลยนะที่เป็นเด็กดีวีสตาร์ เราไม่ได้ทำความดีตามลำพังนะ เรายังมีเพื่อนๆของเราในจังหวัดเนี่ยอีกหลายคนเลย รวมถึงเพื่อนๆทั้งประเทศเนี่ยก็อีกมหาศาลเลยที่เขาร่วมกิจกรรมนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าพอถึงจุดที่ว่า ใกล้ชิดกับคนดีเนี่ยใกล้ชิดกับบัณฑิต นิสัยใจคอกำลังใจเนี่ยก็จะได้รับการเพิ่มพูนขึ้นมาว่าจะต้องทำดีให้ดียิ่งขึ้นไป เช่นกันถ้าเกิดใกล้ชิดกับคนที่ไม่ดีนะใกล้ชิดกับคนที่ชอบคิดชั่วทำชั่วแล้วก็พูดชั่วเนี่ย นิสัยที่ไม่ดีก็จะติดตัวเขาไปได้มีโอกาสสูงเลยเนาะที่จะติดตัวไปอย่างนั้นเนาะ